สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 6 มีนาคม 2025 หุ้นสหรัฐ NASDAQ เข้าสู่ภาวะปรับฐานเมื่อความไม่แน่นอนของมาตรการภาษีส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นแม้มีการเลื่อนบางส่วน โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอนเผยแพร่วันที่ 6 มีนาคม 2025 เวลา 17:44 น.ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นสหรัฐร่วงหนักในวันพฤหัสบดี โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนำการปรับลงหลังนโยบายการค้าที่ยากจะคาดเดาของรัฐบาลทรัมป์ปะทะกับตลาดที่กังวลอยู่แล้ว เกี่ยวกับมูลค่าหุ้นที่สูงและการเติบโตที่ชะลอตัว ดัชนี NASDAQ Composite ปรับลดลง 2.6%เข้าสู่ภาวะปรับฐานดัชนี S&P 500 ลดลง 1.8%และดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average ลดลง 1%จากก่อนหน้านี้ตลาดดีดตัวขึ้นในวันพุธหลังทำเนียบขาวประกาศเลื่อนการบังคับมาตรการภาษีกับรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์จากแคนาดาและเม็กซิโกออกไป 1 เดือน ต่อมาในวันพฤหัสบดีรัฐบาลทรัมป์กลับลำอีกครั้ง โดยประกาศว่าจะเลื่อนการจัดเก็บภาษีกับสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโกที่ปฏิบัติตามข้อตกลงสหรัฐ เม็กซิโก แคนาดาออกไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เขาตั้งใจจะใช้มาตรการภาษีตอบโต้กับประเทศคู่ค้าอื่นทุกประเทศ อย่างไรก็ดีวอลล์สตรีทยังวิตกว่าการเก็บภาษีของทรัมป์และการโต้กลับด้วยภาษีจากประเทศอื่น อาจทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาสูงขึ้นอีก และอาจชะลอการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วอเมริกาเหนือ แม้ว่ามาตรการยกเว้นภาษีสำหรับผู้ผลิตรถยนต์จะช่วยบรรเทาได้บ้าง แต่การเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งจากทำเนียบขาวสร้างความวิตกให้แก่นักลงทุน และผู้นำธุรกิจและเป็นปัจจัยที่หนุนความผันผวนในตลาดระยะหลัง หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลงทั่วกระดานในวันนี้บรอดคอมร่วงมากกว่า 6%ในช่วงปิดตลาดก่อนจะดีดตัวขึ้น หลังตลาดปิดหลังผลประกอบการไตรมาสออกมาดีกว่าคาด เทสลาและ Nvidia ต่างปรับลดลงมากกว่า 5%ขณะที่ Meta ลดลงราว 4%และ Amazon เสีย 3%ส่วน Microsoft Apple และ Alphabet ปรับตัวลดลงไม่ถึง 1%หุ้นของ Marvell Technology ร่วงเกือบ 20%หลังแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสปัจจุบันต่ำกว่าที่คาดกันไว้มาก ขณะที่หุ้นของบริษัทซอฟต์แวร์ฐานข้อมูล MongoDB ดิ่งลงกว่า 26%จากแนวโน้มผลประกอบการที่น่าผิดหวัง ในวันพฤหัสบดีนักลงทุนได้รับสัญญาณว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเมื่ออีลอน มัสก์เริ่มดำเนินมาตรการลดต้นทุนด้านบุคลากรในภาครัฐอย่างจริงจัง การปลดพนักงานในภาครัฐที่พุ่งสูงส่งผลให้ตัวเลขเลิกจ้างงาน โดยรวมเพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2020 เมื่อเดือนที่แล้ว จากรายงานของบริษัทจัดหางาน Challenger Gray and Christmas ทั้งนี้การปลดพนักงานดังกล่าวอาจยังไม่สะท้อนในรายงานการจ้างงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้เนื่องจากช่วงเวลาในการปลดและช่วงเวลาที่กระทรวงแรงงานเก็บข้อมูลต่างกัน อย่างไรก็ตามนักลงทุนจะจับตารายงานดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเพื่อดูสัญญาณความอ่อนแอในตลาดแรงงาน อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอายุ 10 ปี วิชมีการปรับตามคาดการเงินเฟ้อและนโยบายธนาคารกลาง ขยับขึ้นเล็กน้อยสู่ระดับ 4.3% จาก 4.28% เมื่อวันพุธ บิตคอยน์ปิดตลาดวันพฤหัสบดีที่ราว 19,200 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนราคาน้ำมันเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตยืนที่ประมาณ 66.30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหลังร่วงลง เมื่อวานส่วนทองคำฟิวเจอร์ปรับลดลงเล็กน้อยที่ราว 2,920 ดอลลาร์ต่อออนซ์ การเคลื่อนไหวที่โดดเด่นของ S&P 500 ในวันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แนวโน้มรายได้ที่ไม่สดใสของบริษัทชิปมาเวนส่งผลกระทบต่อหุ้นหลายตัวที่เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์หุ้นของบริษัทซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลพาลานเทียเทคโนโลยี ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นหุ้นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดใน S&P 500 เมื่อปีที่แล้ว จากกระแสตื่นตัวด้าน AI ร่วงลงมากที่สุดในดัชนีโดยเสีย 10.7%การร่วงครั้งนี้ เป็นการต่อยอดจากการขายต่อเนื่องในช่วงหลังจากที่มีรายงานในเอกสารด้านกฎระเบียบว่า CEO อเล็กคาร์มีแผนจะขายหุ้นจำนวนมากของเขา ส่วนหุ้นของวิสทรา บริษัทผลิตไฟฟ้าในรัฐเท็กซัส ซึ่งเคยได้อานิสงส์มหาศาลเมื่อปี 2024 จากความคาดหวังว่าโอกาสด้านพลังงานเพื่อศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์จะเพิ่มขึ้นร่วง 9.8%ขณะที่บริษัท Constellation Energy เน้นพลังงานนิวเคลียร์ที่ได้รับผลดีจากกระแสปัญญาประดิษฐ์เช่นกันลดลง 9.4% หุ้น เน็ตฟลิก ลดลง 8.5%หลังจากบริษัทวิจัยมอฟเฟตแนทันสันประเมินว่าการเติบโตของจำนวนสมาชิกอาจชะลอตัวโดยระบุว่าการเพิ่มขึ้นที่แข็งแกร่งในช่วงก่อนหน้านี้มาจากการเข้มงวดเรื่องการแชร์รหัสผ่าน และมองว่าบริการสตรีมมิ่งรายนี้อาจไม่สามารถขยายฐานสมาชิกแบบจ่ายเงินได้ในอัตราที่สูงเท่าเดิม หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง Market Access Holding ซึ่งดำเนินการแพลตฟอร์มซื้อขายตราสารหนี้แบบดิจิทัลประกาศว่าปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งทั้งเมื่อเทียบปีต่อปีและเดือนต่อเดือน สะท้อนถึงความแข็งแกร่งในตลาดเกิดใหม่ และพันธบัตรสกุลเงินยูโร แม้ในส่วนของเครดิตสหรัฐจะอ่อนตัวลงก็ตามหุ้นของ Market Access ปรับขึ้น 5.3%ถือเป็นผลงานรายวันที่ดีที่สุดใน S&P 500 ขณะที่หุ้นของบริษัทธุรกิจการเกษตรอาเชอร์ แดเนียล มิดแลนด์ปรับขึ้น 4.9%หลังฟื้นตัวจากการปรับลงในสัปดาห์ก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของภาษีต่อภาคเกษตรรายงานระบุว่าฝ่ายบริหารของทรัมป์อาจพิจารณาให้ข้อยกเว้นสำหรับสินค้าเกษตรซึ่งช่วยหนุนให้หุ้นดีดตัว และในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีการเลื่อนจัดเก็บภาษีรวมถึงข้อยกเว้นสำหรับการนำเข้าปุ๋ยโพแทสจากแคนาดาที่มีความสำคัญต่อภาคเกษตรด้วยส่วนหุ้นฟาสนั่นปรับขึ้น 4.5%หลังผู้ผลิตอุปกรณ์ยึดและกาวอุตสาหกรรมรายนี้รายงานว่าการขายเฉลี่ยต่อวันในเดือนกุมภาพันธ์ปรับตัวดีขึ้น นักวิเคราะห์ของเจฟเฟอรี่ระบุว่าตลาดปลายทางด้านอุตสาหกรรมของฟาสนั่นยังคงแข็งแกร่ง ผลประกอบการของคอสโก้ต่ำกว่าคาด หุ้นของคอสโก้ร่วงในวันพฤหัสบดี หลังจากผู้ค้าปลีกสินค้าราคาสมาชิกแห่งนี้ รายงานกำไรไตรมาสที่ 2 ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด บริษัทมีกำไร 4.02 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นสำหรับไตรมาสสิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 4.09 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น โดยการแปลงสกุลเงินต่างประเทศเป็นดอลลาร์ส่งผลให้กำไรลดลงไปอีก 0.13 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ด้านรายได้รวม 63.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าคาดการณ์ที่ 63.1 พันล้านเล็กน้อย ยอดขายสาขาเดิมเพิ่มขึ้น 6.8%มากกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ 6.4% หุ้น Costco ลดลง 1.4%มาที่ประมาณ 1,013 ดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขายหลังปิดตลาด โดยตั้งแต่ต้นปีหุ้นปรับขึ้นมาแล้ว 12%ซึ่งถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าดัชนี S&P 500 ที่ลดลง 2.4% การปรับลงครั้งนี้ไม่ถือเป็นเรื่องน่าแปลกใจนักเนื่องจากราคาหุ้น Costco อยู่ใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยซื้อขายที่อัตราส่วนราคาต่อกำไรล่วงหน้าเกือบ 55 เท่า ซึ่งสะท้อนความคาดหวังสูงมากว่าผลประกอบการต้องโดดเด่นจริงๆ จึงจะเป็นไปตามเป้าหมาย หุ้นปรับตัวขึ้นมาอย่างโดดเด่นในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้เกณฑ์ของบริษัทถูกตั้งไว้สูงมาก ดังนั้นผมไม่แน่ใจว่าเราจะใช้สิ่งนี้เป็นตัวชี้วัดสุขภาพของผู้บริโภคในสหรัฐได้เหมือนแต่ก่อนหรือไม่ เดฟ แวกเนอร์ผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอจาก Aptus Capital Advisor กล่าว โดยรวมแล้วเรายังชื่นชอบปัจจัยเชิงโครงสร้างของธุรกิจ ซึ่งสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันเมื่อเทียบกับคู่แข่ง และเรายังถือหุ้นไว้ นอกจากนี้ความกังวลเรื่องภาษีที่ฉุดตลาดในวันพฤหัสบดีอาจกดดันหุ้นด้วย โดยมาตรการเรียกเก็บภาษี 25%กับสินค้านำเข้าจากเม็กซิโก และแคนาดา มีผลบังคับใช้เมื่อวันอังคารรวมถึงภาษีเพิ่มเติมอีก 10%กับสินค้าจีนด้วยอย่างไรก็ตามในวันพฤหัสบดีทำเนียบขาวกล่าวว่าจะระงับการเรียกเก็บภาษีกับสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาที่ปฏิบัติตามข้อตกลงสหรัฐ เม็กซิโก แคนาดาออกไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน ขณะเดียวกันยังไม่มีความชัดเจนว่าสินค้ากลุ่มใดบ้างที่จะยังต้องเสียภาษีในระหว่างนี้ มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะประเมินผลกระทบทั้งหมดได้ รอน วัคคริส CEO กล่าวในการประชุมทางโทรศัพท์กับนักลงทุนเมื่อวันพฤหัสบดี โดยประมาณ1ใน 3 ของยอดขายคอสโกในสหรัฐเป็นสินค้านำเข้า และน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นเป็นสินค้าที่มาจากจีนเม็กซิโกและแคนาดา ทีมงานของเรายังปรับตัวได้คล่องและเป้าหมายของเรา คือทำให้สมาชิกของเราได้รับผลกระทบด้านต้นทุนที่เพิ่มขึ้นน้อยที่สุด เขากล่าว และแม้บริษัทยังไม่เห็นการลดการใช้จ่าย เพราะความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมหภาคที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ผู้บริหารระบุว่ายังมีความเป็นไปได้ที่ผู้บริโภคจะระมัดระวังมากขึ้น เมื่อมาตรการภาษีเริ่มมีผล และทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น ความสนใจในแนวโน้มของ Costco เพิ่มขึ้น หลังจาก CEO ของ Target ไบรอัน คอเนลกล่าวว่า เมื่อวันอังคารคาดว่าราคาสินค้าประเภทผัก และผลไม้น่าจะสูงขึ้นจากการเก็บภาษีกับเม็กซิโก อย่างไรก็ดี Costco อาจได้เปรียบคู่แข่งในการรับมือกับสภาวะเงินเฟ้อเนื่องจากบริษัทมีรายได้ส่วนสำคัญมาจากค่าธรรมเนียมสมาชิก ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนสำคัญต่อกำไรจากการดำเนินงานของ Costco ทำให้บริษัทสามารถทำกำไรได้ในระดับราคาที่ต่ำกว่าผู้ค้าปลีกรายอื่น ผู้ค้าปลีกหลายรายไม่สามารถทำราคาต่ำในระดับเดียวกันได้ และนี่เป็นปัจจัยหนุนยอดขายให้เติบโตต่อเนื่องในระยะยาว ไบรอัน ยาโบรนักวิเคราะห์จากเอ็ดเวิร์ดโจนระบุโดยเขาให้คำแนะนำถือกับหุ้น Costco หุ้นบรอดคอมพุ่งหลังตลาดปิดจากกำไรและแนวโน้มที่แข็งแกร่ง บรอดคอมรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกของปีงบประมาณที่ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดส่งผลให้หุ้นดีดตัวสูงขึ้นในการซื้อขายหลังปิดตลาดในวันพฤหัสบดี รายได้ของบริษัทเพิ่มขึ้น 25%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้ามาอยู่ที่ 14.92 พันล้านดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าที่คาดการไว้ในข้อมูลของ Visible Alpha ขณะที่กำไรสุทธิแบบปรับปรุงอยู่ที่ 7.82 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นจาก 5.25 พันล้านในปีก่อนหน้าและสูงกว่าที่คาด ปัจจัยหนุนมาจากรายได้ด้าน AI ของ Broadcom ที่เพิ่มขึ้น 77%เป็น 4.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย CEO ฮอกตันกล่าวว่า บริษัทคาดว่าจะเห็นรายได้จากชิปเซมิคอนดักเตอร์สำหรับ AI ยังแข็งแกร่งต่อเนื่องในไตรมาสที่ 2 ราว 4.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากบริษัทผู้ให้บริการคลาวด์ขนาดใหญ่ยังลงทุนใน AI XPU และโซลูชันการเชื่อมต่อสำหรับศูนย์ข้อมูล AI อย่างต่อเนื่อง Broadcom คาดการรายได้รวมในไตรมาส 2 ไว้ที่ 14.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเล็กน้อย รายงานดังกล่าวมีขึ้นหลังมีข่าวเมื่อต้นสัปดาห์ว่า Broadcom กำลังทดสอบกระบวนการผลิตชิปของ Intel เพื่อทำสัญญาว่าจ้างผลิตชิปในอนาคต และมีข่าวว่า Broadcom เคยพิจารณาซื้อธุรกิจออกแบบชิปของ Intel หุ้น Broadcom ดีดขึ้น 9%ในการซื้อขายหลังปิดตลาดวันพฤหัสบดีหลังรายงานผลประกอบการแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นปี 2025 หุ้นจะเผชิญความผันผวนแต่ตลอด 12 เดือนที่ผ่านมา จนถึงช่วงปิดตลาดล่าสุด ยังปรับเพิ่มขึ้นกว่า 27% หุ้น Intuitive Machine ร่วงหลังยังไม่ชัดว่าแลนเดอร์จะลงจอดบนดวงจันทร์ได้หรือไม่ หุ้นของ Intuitive Machine ร่วงหนักในวันพฤหัสบดีท่ามกลางความไม่แน่นอน เกี่ยวกับภารกิจของแลนเดอร์อาทีนาที่พยายามลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ในวันนี้ Intuitive Machine และองค์การ NASA ยุติการถ่ายทอดสดการลงจอดของอาทีนาในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดี ท่ามกลางความสับสนเกี่ยวกับสถานะของแลนเดอร์ CEO สตีเฟน อันเทมัสของ Intuitive Machine ระบุว่าแลนเดอร์ลงสู่พื้นผิวดวงจันทร์สำเร็จ และกำลังส่งข้อมูลกลับมายังโลก แต่ทีมวิทยาศาสตร์ยังต้องตรวจสอบว่าแลนเดอร์อยู่ณพื้นที่ตรงไหน และตั้งอยู่ในลักษณะปกติ หรือไม่อีกทั้งแลนเดอร์สามารถผลิตพลังงานได้ แต่ยังไม่เพียงพอจะใช้ระบบทั้งหมด ภารกิจในวันพฤหัสบดีนี้ถือเป็นความพยายามครั้งที่ 2 ของ Intuitive Machine หลังแลนเดอร์ Odysseus เคยสร้างประวัติศาสตร์ เป็นยานเชิงพาณิชย์ลำแรกที่ลงจอดอย่างนุ่มนวลบนพื้นผิวดวงจันทร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ทว่าหลังการลงจอดยานเอียงล้มทำให้ไม่สามารถดำเนินการตามภารกิจที่วางไว้ได้ทั้งหมด ภารกิจของ Intuitive Machine ได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการอาร์ทิมิสขององค์การ NASA เพื่อสำรวจดวงจันทร์โดยอาทีนาจะบรรทุกเทคโนโลยีของ NASA ไปด้วย และมีเป้าหมายเก็บตัวอย่างดินเพื่อวิเคราะห์ว่ามีน้ำหรือทรัพยากรอื่นที่อาจใช้สกัดเป็นเชื้อเพลิงหรือออกซิเจนได้หรือไม่ หุ้นของ Intuitive Machine ร่วง 20%ในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีขณะที่นักลงทุนเฝ้ารอความคืบหน้าของการลงจอดหุ้นร่วงลงเล็กน้อยอยู่แล้ว ตามภาวะตลาดแต่ยิ่งลดหนักขึ้นภายหลังเริ่มปฏิบัติการทั้งนี้ราคาหุ้นบริษัทได้ลดลงประมาณ 38%นับแต่ต้นปี หุ้นเบอร์ลิงตันทะยานเมื่อผู้บริโภคที่เจอภาวะเงินเฟ้อสูงหันมาช็อปประหยัดดันยอดขายและกำไร หุ้นของเบอร์ลิงตันสโตร์พุ่งขึ้น 12%ในวันพฤหัสบดี หลังผู้ค้าปลีกแบบลดราคาแห่งนี้ รายงานผลประกอบการ และแนวโน้มที่ดีกว่าคาดขณะที่ผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อสูงมองหาสินค้าราคาประหยัด เบอร์ลิงตันซึ่งเป็นผู้ดำเนินการร้านค้าในชื่อเดียวกันรายงานกำไรต่อหุ้นในไตรมาส 4 อยู่ที่ 4.13 ดอลลาร์สหรัฐ โดยรายได้เพิ่มขึ้นเกือบ 5%เมื่อเทียบกับปีก่อนเป็น 3.28 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทั้งสองตัวเลขสูงกว่าที่ Visible Alpha คาดไว้ยอดขายสาขาเดิมเพิ่มขึ้น 6%สูงกว่าคาดการณ์ที่เคยประเมินไว้ 0-2%และสูงกว่าประมาณการของ Visible Alpha ซึ่งอยู่ราว 2.19% CEO ไมเคิลโอซัลลิแวนระบุว่าการเพิ่มขึ้นของยอดขายสาขาเดิมมาจากกลยุทธ์เบอร์ลิงตัน 2.0 ที่ช่วยปรับปรุงยอดขายและการหมุนเวียนสินค้าของบริษัทรวมถึงความแข็งแกร่งของโมเดลค้าปลีกแบบลดราคา โอซัลลิแวนเสริมว่าแนวโน้มในปี 2025 ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเราจะวางแผนและบริหารธุรกิจด้วยความระมัดระวัง แต่เขาก็มองว่าสถานการณ์เช่นนี้ เป็นช่วงเวลาที่โมเดลค้าปลีกแบบลดราคาทำผลงานได้ดีที่สุด บริษัทตั้งเป้ากำไรทั้งปี 8.70 ถึง 9.30 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นสูงกว่าที่ตลาดคาดมาก หุ้นของเบอร์ลิงตันสโตร์ปรับเพิ่มขึ้นราว 30%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา หุ้น Zscaler พุ่งนำดัชนี NASDAQ ในวันพฤหัสบดี Zscaler ถือเป็นจุดสว่างไม่กี่จุดในตลาด NASDAQ วันพฤหัสบดีโดยหุ้นเพิ่มขึ้นเกือบ 4%หลังรายงานผลประกอบการดีเกินคาดและให้แนวโน้มแข็งแกร่ง บริษัท Cyber Security จากซานโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ ซึ่งราคาหุ้นบวกนำตลาดในวันที่ดัชนี NASDAQ ปรับลดลงกว่า 2%ระบุว่า ไตรมาสที่ 2 ประจำปี 2025 มีกำไรต่อหุ้นที่ 0.78 ดอลลาร์สหรัฐ บนรายได้ 647.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 23%จากปีก่อน และตัวเลขทั้งสองสูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ตามข้อมูลของ Visible Alpha สำหรับไตรมาสที่ 3 Zscaler คาดกำไรต่อหุ้น 0.75 ถึง 0.76 ดอลลาร์สหรัฐบนรายได้ 665 ถึง 667 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่ทั้งปี บริษัทคาดว่ากำไรต่อหุ้น 3.04 ถึง 3.09 ดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ 2.64 ถึง 2.654 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดทุกตัวเลข เจชอรี CEO ของ Zscaler กล่าวในสายแถลงผลประกอบการวันพุธว่า เขาเชื่อว่าบริษัทจะได้รับอานิสงส์จากมาตรการปรับลดการใช้จ่ายของรัฐบาลทรัมป์ เราลงทุนในหน่วยงานรัฐบาลระดับคณะรัฐมนตรีเกือบทุกแห่ง และยังมีโอกาสขายต่อยอดอีกมากเราจึงอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะได้รับผลประโยชน์จากมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพของภาครัฐ ชอดรีกล่าวตามคำถอดเสียงโดยอันฟาเซน การเพิ่มขึ้นของหุ้น Zscaler ในวันนี้ช่วยให้ราคาหุ้นของบริษัทขยับขึ้นในรอบ 12 เดือน และเพิ่มขึ้นราว 15%ตั้งแต่ต้นปี หุ้นเครเกอร์ปรับขึ้นจากกำไรที่ดีกว่าคาดแม้แนวโน้มอ่อนกว่าที่หวัง หุ้นของเครเกอร์ขยับขึ้นในวันพฤหัสบดีหลังตัวเลขกำไรประจำไตรมาสออกมาดีกว่าที่คาดแม้แนวโน้มที่บริษัทให้ไว้จะอ่อนกว่าความคาดหวังก็ตาม เครเกอร์รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 โดยกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 1.14 ดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าที่ Visible Alpha คาดไว้ แต่รายได้ 34.31 พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่ำกว่าคาดเช่นเดียวกับแนวโน้มปี 2025 ที่คาดกำไรต่อหุ้น 4.60 ถึง 4.80 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์หวัง นี่เป็นรายงานประจำไตรมาสฉบับแรกหลังการควบรวมกิจการระหว่างเครเกอร์กับอัลเบอร์สันถูกยกเลิกในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา จากคำตัดสินของผู้พิพากษาสองท่านที่ยืนตามคณะกรรมาธิการการค้าแห่งสหพันธรัฐสหรัฐ FTC ว่าการควบรวมอาจนำไปสู่การจ้างงานที่ลดลง และราคาสินค้าที่สูงขึ้น เนื่องจากการแข่งขันในตลาดลดลง เมื่อต้นสัปดาห์เครเกอร์เพิ่งประกาศว่า CEO และประธานบอร์ดรอดนี่แม็กมาเลลาออกจากตำแหน่งหลังถูกตรวจสอบเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวขณะที่บอร์ดบริหารแต่งตั้งรอนซาเจนในฐานะประธานบอร์ดและรักษาการ CEO หุ้นเครเกอร์ปรับขึ้นมากกว่า 2%ในวันพฤหัสบดีทำให้รอบ 12 เดือนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมากกว่า 25%หุ้น MongoDB ดิ่งจากแนวโน้มที่อ่อนตัว หุ้นของ MongoDB ร่วง 22%นำการปรับลดในดัชนี NASDAQ ในวันพฤหัสบดีภายหลังบริษัทซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลแห่งนี้ให้แนวโน้มต่ำกว่าคาด และเตือนว่าความต้องการสินค้านอกจากผลิตภัณฑ์หลักจะลดลงอย่างมาก บริษัทคาดการกำไรต่อหุ้นทั้งปี 2.44 ถึง 2.62 ดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ 2.24 ถึง 2.28 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่นักวิเคราะห์ใน Visible Alpha คาดที่ 3.37 ดอลลาร์สหรัฐ และ 2.32 พันล้าน ตามลำดับโดย MongoDB ชี้แจงว่าตัวเลขดังกล่าวอิงสมมุติฐานว่ารายได้ที่ไม่ใช่ Atlas จะลดลงในช่วง เลขโดดสูงแบบเปอร์เซ็นต์หากเทียบกับปีก่อน CEO Dev Ittycheria กล่าวว่า เราคาดว่าการเติบโตของการใช้งาน Atlas ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของเรา จะทรงตัวในไตรมาสที่ 4 ของปีงบประมาณ 2025 Atlas คิดเป็น 71%ของรายได้ MongoDB และเติบโต 24%เมื่อเทียบกับปีก่อน แนวโน้มตลอดทั้งปีที่อ่อนแอได้กลบตัวเลขรายได้ไตรมาสล่าสุดที่แข็งแกร่ง โดยบริษัทมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 1.28 ดอลลาร์สหรัฐ เกือบ 2 เท่าของที่ Visible Alpha คาด ส่วนรายได้เพิ่ม 20%เป็น 548.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็สูงกว่าคาดเช่นกัน แต่ยอดรายได้รอการรับรู้ Defer Revenue ที่ 334.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่ำกว่าที่หวัง ราคาหุ้น MongoDB ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 ปี Nvidia Broadcom และหุ้นชิปตัวอื่นปรับลดจากกระแส AI ชะงัก หุ้น Nvidia และกลุ่มผู้ผลิตชิปรายอื่นปรับตัวลงช่วงเช้าวันพฤหัสบดีขณะที่กระแสลงทุนในหุ้นปัญญาประดิษฐ์เริ่มอ่อนแรง หุ้นผู้ผลิตชิป AI รายนี้ลดลงมากกว่า 2%ขณะที่ Advanced Micro Devices Qualcomm และ TSMC ต่างก็ร่วงกันทั่วหน้า รวมถึงหุ้นของพันธมิตร Nvidia เช่น Supermicro Dell และ Micron เทคโนโลยี หุ้น Broadcom ซึ่งมีกำหนดรายงานผลประกอบการหลังตลาดปิดลดลงกว่า 3%ส่งผลให้ดัชนีเซมิคอนดักเตอร์ PALX อ่อนตัวลง 2% ขณะที่มาเวนเทคโนโลยีร่วง 17%หลังแนวโน้มไม่เป็นไปตามที่หวังส่วนดัชนี NASDAQ ลดลง 1%ตลาดยังหนักใจจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผลของมาตรการภาษีใหม่ของสหรัฐ รวมถึงความกังวลว่าจะมีการเข้มงวดเรื่องการส่งออกชิปไปจีน และการแข่งขันจากจีนที่อาลีบาบาได้เปิดตัวโมเดล AI ด้านการประมวลผลเชิงเหตุผลรุ่นใหม่ ซึ่งบริษัทระบุว่ามีศักยภาพเทียบเท่าระบบของ DeepSeek และผู้พัฒนา ChatGPT อย่าง OpenAI โดยหุ้นอาลีบาบาขยับขึ้นราว 1%ขณะเดียวกันหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI อย่างพาลานเทียซึ่งเคยเป็นขวัญใจนักลงทุนในกลุ่มนี้ลดลงประมาณ 3.5% เกือบลบผลกำไรจากวันพุธ หลังนักวิเคราะห์ของเจฟเฟอรี่ระบุว่ามีการขายหุ้นภายในโดยผู้บริหารโดย CEO อเล็กคาร์ฟได้ขายหุ้นมูลค่า 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากปี 2024 เขาได้ขายหุ้นไปมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับกลุ่ม Magnificent Seven นอกเหนือจาก Nvidia ได้แก่ Apple Microsoft Alphabet Amazon Tesla และ Meta ล้วนแกว่งตัวอยู่ในแดนลบถึงทรงตัวเล็กน้อย หลังช่วงผันผวนที่ทำให้ดัชนีหลักคืนกำไรทั้งหมดที่เคยได้มานับตั้งแต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายน หุ้นมาเวนเทคโนโลยีร่วงหลังแนวโน้มไม่ประทับใจตลาด หุ้นของมาเวนเทคโนโลยีร่วงราว 20%เช้าวันพฤหัสบดี หลังรายงานแนวโน้มที่ต่ำกว่าที่นักลงทุนบางส่วนหวัง มาเวนรายงานผลประกอบการไตรมาส 4 โดยกำไรต่อหุ้นที่ 0.60 ดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ 1.82 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้น 27%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าทั้งสองตัวเลขสูงกว่าที่ Visible Alpha คาดไว้เล็กน้อย แม้ว่าคาดการณ์ของมาเวนสำหรับไตรมาสปัจจุบัน จะอยู่ที่กำไรต่อหุ้น 0.61 ดอลลาร์สหรัฐ บวกลบ 0.05 ดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ 1.875 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บวกลบ 5%ซึ่งเกาะกลุ่มกับคาดการณ์ของตลาด แต่ทางนักวิเคราะห์ของ Bank of America คาดว่าผลลัพธ์น่าจะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด หลังมาเวนรายงานผลที่แข็งแกร่ง ในวันพุธนักวิเคราะห์จากดอยแบงก์ยังคงเรตติ้งซื้อสำหรับหุ้นตัวนี้โดยระบุว่า เรายังคงเห็นความเสี่ยงผลตอบแทนที่ดีในมาเวนและมองว่าการผิดหวังต่อแนวโน้มครั้งนี้เป็นโอกาสในการเข้าซื้อ กระแสหุ้นปัญญาประดิษฐ์ทรุดหนักอาจต้องใช้เวลาฟื้น ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาภาวะตลาดซบเซาอย่างหนักกระทบหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ซึ่งเคยร้อนแรงจากกระแสปัญญาประดิษฐ์หนักเป็นพิเศษ และสถานการณ์นี้อาจยังไม่เปลี่ยนแปลงในเร็ววัน แม้ดัชนีหุ้นหลักทุกตัวจะติดลบในปี 2025 แต่ NASDAQ Composite อ่อนแอที่สุด โดยกระแสความตื่นตัวเรื่อง AI ที่เคยเป็นแรงขับเคลื่อนตลาดตั้งแต่ปลายปี 2022 ดูเหมือนจะจางหายไปแล้ว กองทุน ETF Round Hill Magnificent Seven และหุ้น Nvidia ซึ่งเคยเป็นขวัญใจในภาคนี้ต่างเผชิญแรงขายอย่างหนักแม้ Nvidia จะมีผลประกอบการแข็งแกร่งเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ยังไม่เพียงพอให้หุ้นดีดตัวขึ้น หนึ่งในปัจจัยกดดันมาจากมาตรการภาษีนอกจากภาษีที่บังคับใช้แล้วยังมีความกังวลว่าอาจมีข้อจำกัดในการส่งออกชิปไปยังจีนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อหุ้นกลุ่มชิปโดยเฉพาะ Nvidia นักวิเคราะห์มองด้วยว่าบริษัทเทคโนโลยีในสหรัฐอาจลงทุนด้าน AI มากเกินไปเพื่อแข่งขันกับจีน นอกจากนั้นยังมีความกังวลว่าภาษีที่เพิ่มแรงกดดันต่อการค้าระหว่างประเทศ และผลักดันเงินเฟ้อจะทำให้เกิดภาวะถดถอย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อหุ้นกลุ่ม AI ที่ต้องการบรรยากาศการลงทุนเชิงบวก และเน้นอนาคตมากกว่าผลลัพธ์ปัจจุบัน ยิ่งไปกว่านั้น มาตรการปรับลดการจ้างงานในภาครัฐอย่างรวดเร็วของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ทำให้นักลงทุนมองหาหุ้นที่ทนทานกว่ากลุ่มเติบโตสูงและเสี่ยงมาก ดังนั้นแม้ Nvidia จะแสดงตัวเลขประกอบการที่ดีมาก แต่ก็ยังไม่อาจดึงดูดแรงซื้อได้จอแดนไคลจากมิซูโฮระบุไว้ในบันทึกเมื่อวันพฤหัสบดีว่า เรากำลังเรียนรู้ในทุกวันว่าสำหรับหุ้น AI และผลงานของพวกมันเรื่องปัจจัยพื้นฐานแทบไม่มีผลอะไรแล้ว คำบอกใบ้จากบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เกี่ยวกับการลงทุนเม็ดเงินสูงใน AI ก็ดูจะไม่ช่วยเพิ่มความมั่นใจ หรือดึงให้นักลงทุนกลับเข้ามาซื้อเมื่อหุ้นตกลงไคลกล่าวว่า นี่คือวิกฤตความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง ประมาณว่าตลาดเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆว่าหุ้น AI ไปไม่ได้แม้จะมีกำไรที่ดี หรือแนวโน้มที่แข็งแกร่งก็ตาม และหากผลประกอบการหรือแนวโน้มเกิดพลาดขึ้นมาจริงๆล่ะก็ยิ่งแย่กว่าเดิม แค่แผ่วตามคาดก็อันตรายเมื่อมาเวนเทคโนโลยีโชว์ตัวเลขดีกว่าที่คาดเล็กน้อย และให้แนวโน้มสอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาด แต่หุ้นก็ยังร่วงและฉุดหุ้นเทคลงในวันพฤหัสบดีใครมองว่าตัวเลขแนวโน้มจริงๆ ก็ดูไม่สดใสเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับความคาดหวังที่นักลงทุนมีต่อโปรแกรม AI ชิปสั่งทำพิเศษของมาเวนที่รับออเดอร์จาก Amazon ซึ่งเป็นลูกค้ากระเป๋าหนัก ตอนนี้ราคาหุ้นในกลุ่ม AI จึงอยู่ในโหมด เอาตัวรอดตามที่ใครกล่าว เพราะนักลงทุนเริ่มกังวลว่าความคาดหวังต่อการเติบโต และมูลค่าหุ้นอาจสูงเกินไปด้านเครโดเทคโนโลยี ซึ่งเป็นขวัญใจอีกหนึ่งรายในตลาดศูนย์ข้อมูลที่เพิ่งรายงานผลประกอบการดีกว่าคาดและปรับเป้าสูงขึ้น ก็ยังไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นของตลาดกลับมาได้ทำให้นักลงทุนตั้งคำถามถึงแนวโน้มของหุ้นรายอื่นรวมถึงบรอดคอมที่ประกาศผลหลังตลาดปิดวันพฤหัสบดี ยิ่งไปกว่านั้นนักวิเคราะห์ที่ออกตัวว่ายังเชื่อมั่นในโอกาสของ AI ก็เริ่มตั้งคำถามในระยะสั้นเช่นกันใครระบุว่าแม้เขาเชื่อว่าหุ้นอย่าง Nvidia และ TSMC ดูถูกเกินไปแล้ว และกลุ่มนี้น่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 แต่ในระยะสั้นอารมณ์ตลาดคือปัญหาใหญ่ ควันไฟในโรงภาพยนตร์ยิ่งหนาเข้าไปทุกทีเขาเขียน ไม่รู้ว่านี่เป็นสัญญาณเตือนผิดๆหรือว่าไฟกำลังจะโหมจนคุณหนีไม่ทันคุณจะรอให้รู้แน่หรือเปล่า นักวิเคราะห์บางรายแสดงความเห็นคล้ายกัน ชัดเจนว่าการดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในระยะสั้นเป็นเรื่องยากมากจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวอชิงตันดีซี แต่ในอดีตพบว่าการอ่อนตัวของตลาด เพราะปัจจัยมหภาคมักเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ เคิร์กมาเทิร์นจาก Evercore ISI เขียนไว้ในบทวิเคราะห์รายวันของภาคคลาวด์ซอฟต์แวร์ สรุปคือตอนนี้ต้องอดทนในระยะสั้น แต่การผสานกันของจุดเปลี่ยนสำคัญในรายได้โอกาสเติบโตที่น่าสนใจการขยาย margin โอกาสสร้างรายได้จาก agentic และมูลค่าหุ้นที่ไม่แพงเกินไปถือเป็นปัจจัยที่ดีหากมองภาพสัก 6 เดือนข้างหน้า โดยเขาระบุว่าหุ้นที่เขาชอบเป็นพิเศษในกรอบเวลาครึ่งปีคือ Salesforce Microsoft Intuit Snowflake และ Workday ยังมีผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยที่มองว่าตลาดจะฟื้นตัวได้ในที่สุดแม้ความผันผวนจะยังอยู่ต่อไปเครกจอห์นสันจากไพเพอร์เซลเลอร์ซึ่งยังให้เป้าหมาย S&P 500 ที่ 1,600 ภายในสิ้นปีนี้ระบุว่าดัชนีกำลังยืนอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน และจนถึงตอนนี้ยังไม่หลุดลงไปซึ่งบ่งชี้ว่ามีแนวรับอยู่ในโซนดังกล่าว 6 เดือนอาจฟังดูเหมือนนานโขโดยเฉพาะเมื่อมีข่าวใหม่ถาโถมทุกวันแต่อีกเดี๋ยวเดียวก็ถึงเดือนสิงหาคมบางทีควันไฟ ที่ว่าก็อาจมาจากกองไฟตั้งแคมป์หน้าร้อนเท่านั้น คำถามคือตอนฟังเรื่องสยองขวัญรอบกองไฟคุณเลือกจะเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องจริง วอลกรีนยืนยันดีลซื้อกิจการมูลค่า 24 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ วอลกรีนบูทอไลแอนยืนยัน ข้อตกลงมูลค่า 23.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะถูกซื้อกิจการโดยกองทุน Private Equity Sycamore Partners ผู้ดำเนินการร้านขายยาที่กำลังประสบปัญหานี้ระบุว่าดีลดังกล่าวอยู่ที่ 11.45 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นเป็นเงินสด ซึ่งสูงกว่าราคาปิดตลาดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมก่อนมีข่าวลือเรื่องดีลนี้ถึง 29%และจำนวนเงินสดส่วนนี้อยู่ที่ 10 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากมูลค่ารวม ผู้ถือหุ้นจะได้รับเงินสดเพิ่มอีกสูงสุด 3 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นจากการขายหนี้สินและหุ้นในวิลเลจ MD ธุรกิจคลินิกสุขภาพที่รวมวิลเลจเมดิคอลสมิธเฮลท์และซิตี้ MD เพื่อให้มูลค่ารวมของดีลอยู่ที่ 23.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังดีลนี้บริษัทระบุว่าจะมีศักยภาพมากขึ้นในการเป็นตัวเลือกแรกสำหรับการให้บริการด้านยาค้าปลีกและบริการสุขภาพ โดยยังคงดำเนินการภายใต้แบรนด์วอลกรีนบูทและแบรนด์อื่นๆ พร้อมรักษาสำนักงานใหญ่อยู่ใกล้ชิคาโก แม้เรากำลังเดินหน้าตามแผนฟื้นตัวที่ทะเยอทะยาน แต่การจะสร้างมูลค่าที่มีนัยยะอาจต้องใช้เวลาความมุ่งมั่น และการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสม ซึ่งจัดการได้ดีกว่าในสถานะบริษัทเอกชน ทิมเวนเวิร์ด CEO กล่าว เมื่อรวมกับมูลค่าการขายธุรกิจวิลเลจ MD มูลค่ารวมของดีลจะพรีเมียมถึง 63%เหนือราคาหุ้นวอลกรีนณวันที่ 9 ธันวาคม หุ้นของวอลกรีนขยับขึ้น 5.7%ในช่วงหลังปิดตลาดวันพฤหัสบดี และปรับขึ้น 13.6%ตั้งแต่ต้นปีจากความคาดหมายว่า บริษัทจะถูกซื้อกิจการส่วนราคาหุ้นตลอด 12 เดือนที่ผ่านมาลดลง 49% เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ